ในตำราแก้วสารพัดนึก หลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ครูแรงอย่าเล่น พระคาถาบทนี้ เสกแป้งถอน ทำน้ำมนต์แก้ชะมดผีปอบ แก้คุณคนคุณไสยต่างๆ อยู่ไม่ได้ ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมัฏฐังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม สิบนิ้วข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งองค์พระพรหมเมสี ผู้เรืองฤทธิไกล อีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกศ ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้า ณ บัดนี้เทิน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้าย กูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้า กูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์ กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอน ณถอนโมถอน พุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะ อาคัจฉยหิ อมถอนมหาถอน กูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนอง กูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักร กูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตร กูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนาย อมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนต์กู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตาระภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักร กูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูธรรมมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตาระภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักรกูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมามีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตาระภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิทิสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้ากูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักร กูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา พระราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหนยคตาเอวังเสมายัง สมุหนัตถิยังอาคัจฉอาคตารภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้ากูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักรกูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมามีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตารภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้ากูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักรกูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตาระภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้ากูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักร กูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตร กูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตาระภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะอาคัจฉยหิอมถอนม ในตำราแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ครูแรงอย่าเล่น พระคาถาบทนี้ เสกแป้งถอนทำน้ำมนต์แก้ชะมดผีปอบ แก้คุณคนคุณใสต่างๆอยู่ไม่ได้ ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมัฏฐังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม สิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งองค์พระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกล อีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้าณบัดนี้เทิน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้ากูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัตชัยยะอาคัตชัยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักรกูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมามีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหะไนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยังอาคัจฉอาคตาระภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโหวายโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้ายกูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้ากูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอนณถอนโมถอนพุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัตชัยยะอาคัตชัยหิอมถอนมหาถอนกูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนองกูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักร กูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตรกูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนายอมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะไนยะคะโต สมุหนยคตา เอวังเสมายัง สมุหนัตถิยัง อาคัจฉอาคตารภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควาโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้าย กูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้า กูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่นดิน กูจะถอนทั้งพระอินทร์ กูจะถอนทั้งพระพรหม กูจะถอนทั้งพระยายมราช กูจะถอนทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดพันถอน ณถอนโมถอน พุทธครอนถาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อาคัจฉยะ อาคัจฉยหิ อมถอนมหาถอน กูจะถอนสอนพระนารายณ์อันมีฤทธิ์ กูจะปิดด้วยพระคงคาอันไหลนอง กูจะเร่งด้วยพระพุทธกรีจักร กูจะหักด้วยพระพุทธกรีเนตร กูจะเสกด้วยพระพุทธกรีนาย อมระสายมหาระสาย อักขระทั้งหลายที่สูทำมา มีทั้งยาพิษอันมีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้อาจจะแพ้พระมนกู พระสูเอ๋ยมึงอย่าอยู่ สูมึงเร่งถอยออกไปเสียเดี๋ยวนี้ อเปหิคัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาอิ เมสุโนนา คะราชาสมุหะนยะคะโต สมุหะนยะคะตา เอวังเสมายัง สมุหะนัตถิยัง อาคัจฉอาคตารภา ทิมังหิสังคติ อิทินูนะอิถีสักโควาโย มาเรนะปะสันโน นะรัชโค จะโสวะเน อมถอนมหาถอน กูจะถอนทั้งซ้าย กูจะถอนทั้งขวา กูจะถอนทางหน้า กูจะถอนทางหลัง กูจะถอนทั้งเจ็ดชั้นฟ้า กูจะถอนทั้งห้าแผ่น